สวัสดีครับผมวันนี้มาอีกหนึ่งคลิปนะฮะหนึ่งงานหนึ่งเคสกับปัญหาแก้ไขปัญหาควันดำนะคันนี้ Isuzu TFR นะครับ แต่วางเครื่อง 1.9 มานะ Cameo Isuzu Cameo นะแต่วางเครื่องยนต์ 1.9 มาคันนี้แก้ไขปัญหาควันดำนะครับ เครื่องยนต์เดินนิ่งนะครับควันไม่ไหลนะ ท่อไอเสีย ปกติในเครื่องยนต์ 1.9 นะควันก็จะไหลนะแต่คันนี้คือควันไม่ไหลนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเบิ้ลให้ดู มาเบิ้ล มีเบิ้ลเครื่องให้หน่อย เวลากด คันเร่งนะช่วงแรก ควันออกเป็นลูกๆเลยให้ดูนะ เพราะ เนี่ยกดเบาๆกด ออกเป็นลูกเลย ว่า นี่นะ แล้วถ้ากดหนักๆท่วมเลยนะครับ ล่างหัวฉีด ข้างหัวฉีดสูบ ที่สอง สูบที่สองรั่วนะสูบ3ตันนะครับ อันนี้เดี๋ยวเบื้องต้นจะถอดหัวฉีดออกมาดูปลายหัวฉีดก่อนนะว่าเบอร์เดิมหรือไม่นะครับ ถ้าไม่ใช่เบอร์เดิมนะจะเปลี่ยนเป็น standard เดิมๆ ก่อนนะครับแล้วค่อย มาลองสตาร์ทเครื่องยนต์ดูอีกทีหนึ่งนะสำหรับคันนี้เดี๋ยวเราแก้ไขที่หัวฉีดก่อนนะครับ เดี๋ยวดูตามอินเตอร์นะ ไม่แตกนะครับ อินเตอร์ไม่แตกนะเดี๋ยว ถอดหัวฉีดมาดูอีกทีหนึ่งนะครับ กับปัญหาควันดำนะ ปลายหัวฉีด 1.9 ถอดออกมาแล้วนะครับ ปลายหัวฉีด คันนี้เป็นปัญหานะครับ ยกสูงเลยนะครับ กดให้ดู หัวฉีดยกเกือบ20นะครับ20กว่าผิดปกติของหัวฉีดนะฮะ หัวฉีด ยกประมาณ10กว่านะนี่ยกไป20เลยนะแสดงว่าปลายหัวฉีดมันตันนะครับเป็นปัญหานะครับ อ่ะทีนี้มาดูอีกหัวหนึ่งของคันนี้ สังเกตว่า หัวฉีดเขาจะยกที่16นะครับ เนี่ย ยกที่16แต่ปลายหัวฉีดก็คือจะบี้แบนนะครับ นะปลายหัวฉีดมันก็เสียแหละฉีดน้ำมันได้ไม่ดีนะแต่ระยะยกต้องอยู่ประมาณนี้15 16นะกำลังดีนะครับ อ่ะทีนี้มาดูกันต่อนะสำหรับ ปลายหัวฉีดนะไอ้ตัวนี้จะเป็นตัวติดรถนะครับสังเกตว่าปลายหัวฉีดก็จะ เป็นแบนบี้บี้บูดๆเบี้ยวๆแล้วนะครับนะ เข็มตัวนี้เป็นเข็ม รุ่นเก่าเขานะครับ สำหรับเข็ม หัวฉีดตัวใหม่นะเป็นรุ่นใหม่กว่านะครับ ประมาณนี้นะ ตัวนี้เป็นตัวใหม่นะ แล้วก็ปลายหัวฉีดของตัวเดิมเขาอ่ะมันเปิกมัน รูมันโตนะครับโดนความร้อนเผานะครับ เวลากดคันเร่งหนักๆนะหัวฉีดตัวนี้จะจ่ายนะจ่ายไม่เสถียรนะครับ จะทำให้ควันมันดำนะทีนี้เราจะเปลี่ยนปลายตัวใหม่เนี่ยเข้าไปนะก็รอตามว่า กับการแก้ปัญหาควันดำเนี่ยแค่เปลี่ยนปลายหัวฉีดเนี่ยจบไหมนะครับ เพราะว่าเราดูเรื่องของอากาศแล้วนะปกติดีนะพวก อินเตอร์นะพวก ท่อทางเดินอากาศต่างๆนะดูให้แล้วนะไม่มีรอยรั่วนะครับ Cameo ที่วางเครื่อง 1.9 มานะเราก็ดูว่าท่อ อากาศให้หมดแล้วนะครับไม่มีรั่วนะครับ เบื้องต้นเราก็สงสัยพวกท่ออินเตอร์นะท่ออากาศต่างๆ อาจจะรั่วได้นะทำให้เกิดควันดำนะครับสรุปไม่ใช่นะ ปัญหาเป็นที่หัวฉีดชัดเจนนะครับ อันนี้เขา ตีแผงอินเตอร์มาใหม่นะครับวางมาใหม่ ดูให้หมดแล้ว นะแม้แต่ท่อตัวนี้ ก็ดูให้ใหม่ไม่มีรั่วไม่มีแตกนะครับ จึงสรุปได้ว่าเป็นที่ปลายหัวฉีดแน่นอนนะครับ อันนี้ก็เวลาหรือเปลี่ยนปลายหัวฉีดก็ต้องเปลี่ยนแขนรองด้วยนะครับ โอเคนะรอตามตอนนี้ เดี๋ยวเราจะใส่หัวฉีดกลับเข้าไปนะครับ กับคันนี้ก็ใส่หัวฉีดเข้าไปอยู่นะครับ ปัญหาจะดูแก้ไหมแก้ถูกจุดไหมรอตามนะครับ ปลายหัวฉีดมีปัญหาแน่นอนสำหรับคันนี้ค่าสดก็ไม่ผ่านนะครับ วางเครื่องมาก็ถือว่าโอเคอยู่นะคันนี้นะ เนี่ย Cameo 1.9 นะครับคันนี้ เครื่องยนต์ 1.9 ผมจะแยกน้ำมันก่อน ก่อนสตาร์ทต้องแยกน้ำมันก่อน เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง มาสตาร์ทดู เฮ้ยเดี๋ยวซึมเลย ชึ่ง เดี๋ยว run ก่อนนิดนึงนะครับยังไม่ต้องเร่งเครื่องยนต์ เดี๋ยวขอ run สัก5 นาที 10 นาทีนะครับ พออุณหภูมิ ในห้องเครื่องห้องหมอไหม้ร้อนนิดนึงเดี๋ยวเราจะเบิ้ลดูนิดนึงนะครับว่าอาการควัน ดำออกเป็นลูกๆจะหายไหมนะครับ เดี๋ยวให้ทีมงานเรา เบิ้ลดูเบาๆ แบบเมื่อวานนะกดนิดนึงมันจะออกเป็นลูกๆเลย นี่ท่อไอเสียตรงนี้นะ กด เห็นไหมต่างจากเมื่อวานเยอะนะครับ รู้เรื่องเดี๋ยวออกไปลองนะครับมีปัญหาอะไรไหม คันนี้นะควันไม่ดำแล้วนะครับ ก็ต้องออกไปวิ่งก่อนนะฮะสำหรับคันนี้เดี๋ยวไปวิ่ง สักระยะนะสัก 10-20 โลก่อนนะว่ามันจะมีไฟเด้งไฟโชว์อะไรไหมนะครับเครื่องยนต์มันสั่นมันรั่วมันซึมตรงไหนไหมนะมาเก็บความเรียบร้อยอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ปลั๊ก OBD2 เขาก็แยกเอาไว้ตรงช่องกลางนี้นะแล้วก็ใส่ สมาร์ทเกจนะวัด นะครับ โอเค เดี๋ยวไปลองด้วยกันเดี๋ยวปิดฝากระโปรงก่อนครับผม โอ้ยช่วงนี้อากาศร้อนมากๆนะครับ งานแอร์ก็เข้ามาเยอะนะฮะก็ขออภัยนะสำหรับ FC นะที่โทรมา เรียกร่างไม่ได้นะครับ <laughs> ส่วนมากก็จะทำให้ลูกค้าหรือว่า FC ที่เขาโทรมานัดเราก่อนนะถ้า ขับเข้ามาเลยบางทีอาจจะไม่ได้ทำนะ โทรมาก่อนนะครับผมเวลา จะเข้ามาที่อู่นะครับก็บางท่าน ไม่ได้ดูแลให้นะดูแลให้ไม่ทั่วถึงนะขอโทษตรงนี้นะครับ มันต้องจองนะครับผม โทรมาก่อนนะครับ สำหรับคันนี้นะแก้ไขไฟให้นิดนึงนะครับ เห็นไฟใหม่ จัดการให้ใหม่นะครับ คือ คันนี้เขาปิดรูดโค้ดมาเยอะอยู่นะค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ กับ แอร์โฟก็ปิดมานะ ก็เข้าไปดูให้ใหม่นะครับจัดการให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็แก้ไขปัญหาควันดำนะก็ต้องหนึ่งเริ่มต้นด้วย หัวฉีดก่อนนะครับถ้าใส่หัวฉีดเบอร์หนาๆ ฉีดน้ำมันเยอะมานะครับ ก็อาจจะมีนะควันดำได้นะครับสองดูอากาศนะครับ อากาศท่ออินเตอร์แตกนะครับอากาศเข้าเยอะก็ดำได้นะครับ นะประมาณนี้นะฮะ คันนี้ก็ออกวิ่งทดสอบนะ รถก็เป็นเกียร์ออโต้นะครับ รถเป็นเกียร์ออโต้นะ <laughs> อันนี้จริงๆต้องเก็บช่วงล่างอีกนิดนึงครับ ช่วงล่าง มันจะร่อนๆนิดนึงนะ เก็บช่วงล่างอีกนิดนึงน่าจะหนึบกว่านี้นะครับ วิ่งดีแล้วนะครับผมแล้วก็ควันไม่มีแล้วนะครับแก้ไขปัญหาควันดำนะครับ จบเรียบร้อย สำหรับ Cameo เครื่องยนต์ 1.9 นะครับ อ้าว อย่างในคลิปนะอย่างที่เราแก้ปัญหาไปเรื่องควันดำนะจบเรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับ Cameo เครื่องยนต์ 1.9 คันนี้นะ ปัญหาเกิดจากปลายหัวฉีดนะครับ หัวฉีดนั้นยก 20 เลยนะฮะ คือหัวฉีดมัน ยกสูงเกินไปนะครับสัก15-16กำลังดีนะครับ โอเคนะกับปัญหาที่เราแก้ไขครับ ได้ความรู้ไม่มากก็น้อยครับอย่าลืมครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะกดติดตามนะทางช่อง YouTube อู่แง้เจริญการช่างนะครับและทางเพจ Facebook นะครับอู่แง้เจริญการช่างนะ สำคัญที่สุดคือกระดิ่งนะครับ กดเพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะฮะวันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม จะจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ